สุดท้ายเนี่ย เจ้าหน้าที่เอารถกระเช้าไปช่วยออกมานั่นน่ะ
ซึ่งพอช่วยได้สำเร็จ ก็จะต้องถูกดำเนินคดี
นี่
ค่ะ
ช่วยสำเร็จเป็นยังไง
ค่ะช่วยสำเร็จก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะข้อหาฝ่าฝืนเผาในที่โล่ง
นี่ หนุ่มเชียงรายท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ต้องเอารถน้ำกับรถกระเช้าเข้าไปเร่งดับไฟป่าที่วัดใหม่หน้าข้างที่เมืองเชียงรายเพราะอะไรเหรอ ผู้ประสบเหตุติดอยู่บนต้นไม้หนีออกมาไม่ได้เพราะไฟกำลังไหม้ต้นไม้ลุกลามไปทั่วป่า อันเนื่องมาจากชายคนนี้เนี่ยส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนยอดสุดของต้นไม้เนี่ยเสียงอย่างเงี้ย ไฟควันไฟก็ปกคลุมกระจายทั่วเลย ผู้เห็นเหตุการณ์เป็นคนบอกที่ไปติดอยู่บนยอดไม้เพราะเขาเข้ามาหาของป่า
และรังผึ้งค่ะเสร็จแล้วปีนต้นไม้จุดไฟเพื่อหวังจะไล่ผึ้งออกจากรังที่อยู่บนต้นไม้
พลาด
สะเก็ดไฟมันกระเด็นไปติดใบไม้แห้งค่ะแล้วลามนะคะไปถึงต้นไม้ที่ชายคนนี้เกาะอยู่
นั่น หนีขึ้นนี่ออกไม่ได้
หนีขึ้นต้นไม้แล้วลงไม่ได้ค่ะต้องปีนขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นจนไปถึงยอดไม้แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายเนี่ย เจ้าหน้าที่เอารถกระเช้าไปช่วยออกมานั่นน่ะ
ซึ่งพอช่วยได้สำเร็จ ก็จะต้องถูกดำเนินคดี
นี่
ค่ะ
ช่วยสำเร็จเป็นยังไง
ค่ะช่วยสำเร็จก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะข้อหาฝ่าฝืนเผาในที่โล่ง
นี่ โอ้โห อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการหาของป่าและจุดไฟ อาจจะเอาผึ้งรังผึ้งใช่ไหม
ค่ะจุดไฟไล่ผึ้งแล้วมันลามไปติดใบไม้แห้ง